โอเคถึงเวลาเป็นสมควรแล้วคุณผู้ชมเราพูดมากน้ำลายสอน้ำลายยืดแล้วนะได้เวลาแล้วครับที่เราจะมาร้อนร้อนร้อนแล้วก็ร้อนกันนะครับวันนี้เรามีคัมภีร์รวมธาตุในตำนาน2ใบซึ่งเราหวังแสงมืดแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็คัมภีร์ในตำนาน1แสงมืด4ใบ 4,000 สวัสดีทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับผม F อมตีนครับผมเสียงอะไรวะขอโทษลืมปิด YouTube <laughs> ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเราเปิดตัวอย่างสวยงามแล้วนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์นั่นก็คือ ดีเจ เอฟ เกม ตัวใหม่มันมาแล้วมันต้องมาสิวะครั้งนี้ถ้าพูดมาขนาดนี้นะครับแน่นอนเราต้องอยู่ในเกม Summoners War เหมือนเดิมครับผมไม่ได้แล้วคุณผู้ชมครั้งที่แล้วเนี่ยเรามั่นใจว่ามันมาแต่ครั้งนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันต้องมาอย่างแน่นอนแล้ววันนี้เราจะเติมแพ็คที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือแพ็ค 3,700 บาทครับโอ้ยจะเป็นยังไงนะวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราดูว่าช่วงฮาโลวีนแบบนี้นะครับจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันด้วยนะครับผมโอเคงั้นก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยและจะพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมกันเลยจ้า ปึ๊บ
A few minutes later.
โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่หน้า Summoners War เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ได้แล้วคุณผู้ชมอย่างแรกเลยนะครับผมเราต้องมาจัดแพ็คก่อนเลยครับวันนี้ผมจัดเต็มเลยครับผมที่ 3,700 บาทไปเลยครับเราใจถึงพึ่งได้อยู่แล้วครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการยืนยันคุณผู้ชมว่าวันนี้เราจัดแพ็ค 3,700 จริงๆนะครับเรารับให้หมดก่อนเลยครับคุณผู้ชมมานะครับและนี่ก็คือเรารับมาแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับอย่างแรกเลยก่อนที่เราจะไปทำการสุ่มกันเนี่ยต้องมาดูกิจกรรมก่อนคุณผู้ชมเพิ่งผ่านมาแมปเลยนะครับสำหรับวันฮาโลวีนถ้าอย่างนั้นกิจกรรมที่เราสนใจเนี่ยต้องเป็นกิจกรรมฮาโลวีนแน่นอนโดยกิจกรรมแรกนะครับนั่นก็คือกิจกรรมฮาโลวีนตามที่ผมบอกชื่อเลยค่อนข้างน่าสนใจมากเลยเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ใครที่เล่น Summoners War อยู่นะครับแน่นอนว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้ทำตามกิจกรรมภารกิจรายวันนะครับก็จะ drop จากเนื้อหาเนี่ยประมาณ1อันสูงสุดได้20อันภารกิจโบนัสนะครับผมก็จะทำได้ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ก็จะได้แบบโบนัสเป็น10 10 10 ไปเลยครับผมและแน่นอนครับพอคุณผู้ชมได้ไอ้เจ้าฟักทองนี่นะครับคุณผู้ชมก็เอามาเปิดสุ่มกาชาด้านล่างนี้นะครับผมไอ้ด้านบนนี่คือสมมุติว่ามึงแบบมีแบบฟักทองเหลือแล้วนะไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายนะคุณผู้ชมหลักๆมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับผมเปิดฟักทองอันแรกดวงดีมากกูได้ไฟฟ้า100อันซึ่งมันคือของที่กากที่สุดเว้ย <laughs> ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะมีแบบอยู่ในเนี้ยหมดเลยนะครับตามที่คุณผู้ชมเห็นภาพเลยซึ่งโหมีเดวิมอนแล้วก็มีคัมภีร์เยอะมากและที่สำคัญเลยนะมีหินหลอมด้วยคุณผู้ชมเฮ้ยหินหลอมนี่ของดีนะใครที่แบบว่าทำรูนนี่ต้องห้ามขาดหินหลอมเลยนะคุณผู้ชมซึ่งผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างดีมากๆสำหรับใครที่เล่น Summoners War เป็นประจำอยู่แล้วแค่คุณผู้ชมนะครับทำตามภารกิจที่ขึ้นหน้าจออยู่นะตรงนี้นะหรือแต่ละคนภารกิจอาจจะไม่เหมือนกันเนี่ยก็สามารถรับฟักทองแล้วก็ไปสุ่มแลกด้านล่างได้เลยครับผม อ่ะและสำหรับกิจกรรมแรกที่ผ่านไปนะครับก็บอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจมากแต่อีกอย่างนึงที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือการรีวิวตัวใหม่ที่เราเพิ่งเล่นไปนะครับนี่น้องอยู่นี่ น้องไรรี่นะครับผมบอกเลยว่าผมยังไม่ได้ใส่ rune ไม่ได้ใส่อะไรนะแต่จากที่ลองเล่นดูเนี่ยกับ skill นะครับอันนี้มันเป็นของที่เราสามารถ craft ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันเหมาะนะครับกับถามว่าหลายทีมไหมผมว่ามันมีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยแต่ใช้ได้กับทุกทีมเพราะมันสามารถมอบภูมิคุ้มกันให้กับพรรคพวกทุกตัวได้ไงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้เล่นได้กับทุกทีมแต่ถ้าทีมที่คุ้มที่สุดผมแนะนำว่าคงต้องเป็นทีม speed ครับเพราะว่าถ้าเกิดน้องเล่นกับทีม speed เนี่ยอย่างน้อยหนึ่งอย่างเลยก็คือน้องอ่ะสามารถเร่ง damage ให้เราได้เว้ยแล้วก็ฟื้นฟู HP ด้วยพอเรา buff อะไรบนหัวเยอะและใช้น้องเนี่ยสลาย buff ไปสัก1อันนะครับเพิ่ม damage และ speed เยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่าซัดขี้แตกแน่นอนครับคุณผู้ชม มันใช้ได้ครับหรือว่าเป็นทีมอื่นเนี่ยก็ถือว่าโอเคเช่นกันครับแต่ผมบอกเลยว่าน้องเนี่ยยิ่งยืนนานยิ่งป่วนครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าน้องเนี่ยสามารถฮิวได้แล้วก็เพิ่ม damage นะฉะนั้นเล่นได้กับทุกทีมแต่ถ้าในมุมมองผมคิดว่าทีม speed เนี่ยน่าจะดีสุดนะครับผมแต่ rune เนี่ยก็แล้วแต่นะครับแต่ตามที่ดูนะคุณผู้ชมเท่าที่เห็นมาคือไปในทาง speed กับ EX หมดเลยแต่หลักๆเนี่ยคือต้องเป็นแบบ speed นะคือจะไป speed กับอะไรก็ได้แต่หลักๆต้องมี speed 1อันแน่นอนแล้วก็ต้องมี EX 1อันแน่ๆนะครับแต่บางคนเขาก็ swap ไปเล่นอ่ะอย่างคนนี้นะครับเขาก็ swap ไปเล่นแบบว่า rune เกราะนะครับกับ EX ก็มีเหมือนกันคือเอาง่ายๆแค่ให้น้องได้ยืนนานๆนะน้องเก่งเว้ยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็แล้วแต่ละคนว่าจะไปปรับใช้ยังไงนะในมุมมองผมคิดว่าได้2อย่างได้ทั้ง speed แล้วก็ยืนนานครับน้องเก่งมากเลยครับผมและณที่นี้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าน้องตัวใหม่ตัวนี้นะคิดว่าน้องเก่งรูปแบบไหนหรือว่าแบบควรใช้ rune อะไรแบบนอกเหนือจากที่ผมพูดไปตอนนี้เขามีกิจกรรมอยู่นะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือกิจกรรมนักเวทโทเทมมาแล้วครับผมนี่ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะตรงนี้นะครับก็คือร่วมแชร์ไอเดียว่านั้นเนี่ยควรใส่ rune แบบไหนใช้กับสถานการณ์แบบไหนใครเขียนดีเนี่ยรับรางวัลไปเลยครับง่ายๆเลยครับเป็นคัมภีร์ส้มแล้วก็เป็นหินมานากับไฟฟ้าครับผม อันนี้ไปแนะนำได้ทุกท่านนะแต่อย่างที่ผมบอกไปผมชอบธาตุไฟนะครับกับธาตุมืดที่สุดผมรู้สึกว่าโกงฮะโกงชิบหายแล้วคุณผู้ชมนะในมุมมองผมนะครับก็สามารถลงไปทำกิจกรรมกันได้อันนี้ก็แค่แสดงความคิดเห็นก็ถ้าเกิดใครแสดงความเห็นดีอาจจะได้รางวัลฟรีๆไปด้วยก็ได้นะครับพอพูดถึงกิจกรรมนี้โอ้โหไม่ได้แล้วพูดถึงน้องๆต้องพูดอีกหนึ่งกิจกรรมเลยครับกิจกรรมนี้มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับนั่นก็คือ SME แคมเปญ10 ล้านดีดีแจกของพรีเมียมครับผมนี่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่านี่คุณผู้ชมตามลิงก์ที่ผมขึ้นอยู่นะตรงนี้หรือว่าใต้ description นี้มันจะมีร้านค้าที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถไปซื้อของและตามล่าของพรีเมียมได้หมดเลยตั้งแต่กระเป๋าผ้าลวดลายต่างๆที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้รวมไปถึงแมสผ้าที่โคตรจะสวยงามนะคุณผู้ชมโดย10ร้านค้านะครับผมก็จะขึ้นให้คุณผู้ชมดูตรงนี้หรือว่าคุณผู้ชมจะไปกดลิงก์ที่ผมแปะไว้ที่โพสต์อยู่เนี่ยก็ไม่มีปัญหาสามารถเข้าไปดูได้เหมือนกันใครที่เป็นสายแบบว่ารักในการสะสมของเนี่ยห้ามพลาดนะครับกิจกรรมนี้ใช้ได้เลยครับผมและอีกอันนึงนะครับผมที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคุณผู้ชม นั่นก็คือกิจกรรมคอสเพย์นะครั้งที่แล้วผมบอกคุณผู้ชมไปใช่ป่ะว่ากิจกรรมคอสเพย์เนี่ยคือแม่งเป็นอะไรที่แบบมันใช้ create อะ creator ผมชอบคุณไอ้โลคอสคอสเพย์อะคือเขาแบบเจ๋งมากเว้ยแล้วผมไม่คิดว่าเขาจะมา low cost ในเกมนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้เขาได้สร้างความแปลกใจกับผมโดยการที่ว่าเขาใช้เพียงแค่ขนมปังแล้วก็ครัวซองเท่านั้นคุณผู้ชมดูดิขนมปังครัวซองเอามาทำเป็นเขาแล้วก็ตกแต่งเป็นน้องตัวใหม่ว้าวเจ๋งสัตว์อะผมชอบคุณชามากคุณชาแม่งโคตรเจ๋งอะคุณผู้ชมและนี่ฮะก็มีคอสเพลย์คนหนึ่งเจ๊แจมแกมมิ่งนะครับ อยากจะได้ออมืด นะครับผมเจ๊แจมสวยมากสวยมากคอสได้สวยจริงๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงผมแอบเห็นจาก VIP Station คุณผู้ชมผมเห็นแวบๆนะว่าเขาทำเค้กฮาโลวีนนะครับผมของ Summoners War ด้วยของระยะทาง VIP Station ด้วยนะครับผมนี่ฮะ
มาพบกับไอเดียแต่งหน้าคัพเค้กน่ารักปุ๊กปิ๊กให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนในปลายเดือนนี้เค้ก butter วานิลาสอดไส้ซอสช็อกโกแลตสุดแสนอร่อยแต่งหน้าข้างบนด้วยนะจากสตรอเบอรี่ติ่งมากตอนนี้นะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆไม่ของอร่อยๆของเรานะคะฝากกด
โอ้ น้องน่ารักมากนี่ผมขึ้นเครดิตไว้ด้านล่างนะใครที่อยากไปดู VIP Station ก็ไปดูได้นะครับเป็นหนึ่งช่องที่สมัยที่ผมทำอาหารเนี่ยผมก็ดูช่องเขาบ่อยมากรู้สึกว่าเจ๋งอะนะครับผมก็ลองเอาวิธีของเขามาทำอาหารเองก็กินได้แล้วก็อร่อยแบบอร่อยเลยนะครับพี่หวาย
subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะดูฟังเนี่ย
น่ารักมากนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับผมและนี่ก็จะเป็นคอสเพย์หลักๆในช่วงนี้นะครับแล้วก็มีคนนึงที่โดดเด่นราปิดลาซูรินะครับหนึ่งในดีเจโปรแกรมที่ผมเคยอยู่ที่สวยมากผมเคยติดตามและแอบปลื้มเขาอยู่อยากจะเป็นที่นั่งให้เธอได้นั่งพักพิงใจโอ้ อะไรครับเนี่ยนะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของคอสเพย์ในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับที่อยากจะลุ้นรางวัลนะครับเป็นหูฟังนะครับ AirPods กับเป็น figure DK มืดก็สามารถไปร่วมกิจกรรมคอสเพย์ได้นะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งครับช่วงนี้สำหรับใครที่เป็นสายแข่งนะครับห้ามพลาดเลยครับ World Final รอบออนไลน์นะครับตอนนี้ต้องส่งแรงใจเชียร์แล้วนะครับกิจกรรมหาตัวแทนประเทศไทยนะครับที่บอกเลยว่าเราจะส่งไปแข่งในรายการ Summoners War World Championship 2021 นี้นะครับผมใครที่จะได้รับการคัดเลือกเนี่ยจะมีหน้ามีตาโผล่มาเป็นใครบ้างก็สามารถไปร่วมรับชมได้ใต้คลิปนี้ก็จะมีลิงก์แปะอยู่นะครับผม คุณผู้ชมพูดมาเยอะแล้วนะครับผมอีกอันนึงละกันเกี่ยวกับฮาโลวีนเล็กๆน้อยๆนะฮะกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมฮาโลวีนสุดจี้กับก๊วนผีขยี้เตากับพี่เอฟทูเลิฟพี่เอมี่พี่ซีซ่าแล้วก็เซรานะครับผมอันนี้ก็จะมีพิธีกรเป็นพี่อ๋องนะครับจันอ๋องของเรานั่นเองก็สามารถร่วมกิจกรรมกันได้นะครับโดยจะสุ่มลุ้นผู้โชคดี50 คนนะครับได้รับรางวัลเป็นคัมภีร์เวทมนต์หนึ่งอันแล้วก็พลังงาน100 หน่วยนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆสามารถดูคลิปวิดีโอใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับผมคลิปวิดีโอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้คุณผู้ชมดู นี่ไฮไลท์ครับฮาโลวีนสุดจี้ครับโอ้โห
ครับโอ้ย 4 3
โอ้ตายแล้ว จันอ่องกู สนุกครับน่าสนุกครับน่าสนุกครับโอ้นี่ก็จะเป็นคลิปตัวเต็มนะครับ25 นาทีคือกิจกรรมเนี่ยเอาง่ายๆคุณผู้ชมก็ไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ไปร่วมนะครับร่วมทายผลแล้วก็สามารถนำผลเนี้ยไปโพสต์นะครับแล้วก็ลุ้นรับของรางวัลไปเล็กๆน้อยๆก็คัมภีร์1ม้วนอะไรอย่างนี้นี่ใครที่สนใจไปกินร้าน PF2 Love ก็สามารถไปได้นะครับอยู่ในรัชดานะครับ
ทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านตังเต็ม
ตังเต็มมีเนยนะตังเต็มมีเนยนี่โปรโมทให้พี่เอฟเลยนะเนี่ยชื่อเดียวกันด้วยหล่อดูดีอ่ะ <laughs> ใครอยากดูคลิปวิดีโอเต็มๆใต้ลิงก์นี้นะครับมีคลิปอยู่นะจ๊ะโอเคถึงเวลาเป็นสมควรแล้วคุณผู้ชมเราพูดมากน้ำลายสอน้ำลายยืดแล้วนะได้เวลาแล้วครับที่เราจะมาร้อนร้อนร้อนแล้วก็ร้อนกันนะครับวันนี้เรามีคัมภีร์รวมธาตุในตำนาน2ใบซึ่งเราหวังแสงมืดแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็คัมภีร์ในตำนาน1แสงมืด4ใบ 4,000 แล้วก็มีเพชรนะที่วันนี้เราจะถลุงทั้งหมดเลยไปเริ่มกันที่เพชรก่อนเลยคุณผู้ชมละลายชิวๆไปฮะมอนใหม่ D-1 ไป เอาจริงๆผมว่าไอ้ด้านขวาทีมงานเขาทำขึ้นมาเพื่อแบบเป็น prop หรือบอกว่ากูกดไปก็ไม่เห็นจะมีมอนใหม่โผล่ขึ้นมาเลยเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่วันนี้เขาอาจจะปล่อยให้ผมก็ได้ โอ้ย4ใบก็ผ่าแล้วเพียง โอ้ยเห็นหางริมไรริมไรไอ้สัตว์นึกว่าตัวใหม่ไอ้เวนเฮ้ยแต่วันนี้ถือว่าทรงดีนะมาเร็วนะมาเร็วนะได้กี่ใบวะเนี่ย7 1 7 2 3 21โอ้ได้เกือบ30ใบขอ4ผ่าพอ ขอไม่เยอะอัตราเฉลี่ย10ใบผ่า1ครั้งกูก็พอใจแล้วขอให้มันผ่าไม่เหมือน EP ที่แล้วอ่ะคุณผู้ชมใครดู EP ล่าสุดอะผมโกรธมากเลยนะเว้ยไอ้ที่แม่งไม่ผ่าจริงๆอ่ะ มันไม่ผ่าเลยไม่ใช่ EP ล่าสุด 4-5 EP ล่าสุดผมโกรธมากมาก เอาละกูกำลังจะโกรธกับ EP นี้ละ แย่ละโอ้โหรัวโอ้โห อาฮะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่คลิปเพิ่งผ่านไปนาทีเองในช่วงเปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูใจไม่ผ่าก็คิดเอา ลองใช้เล็บตีนกดดิ ไม่ได้ช่วยเหี้ยเลยเอาหัว โอ้มันไม่ติดอ่ะ คุณผู้ชมมันจะไม่ผ่าจริงเหรอวะ อ่ะไอ้ที่อยู่ดีก็ผ่าตอนแรกเกือบไปเปิดแสงมืดแล้วเพี้ยนเฮ้ย อุ้ย10ใบสุดท้าย โอ้โห คุณผู้ชมผมจะเกลือกับทุกเกมไม่ได้นะเว้ยมันไม่ได้นะเว้ยเกลือไม่เท่าไหร่ iPad กูจะระเบิดแล้วด้วย น้องหลามหลามกินโอ้เปิดหัวใจเล่นๆปะ เชื่อมันจะไม่มาจริงหรอวะ4ใบ4ใบ4ใบเมื่อกี้มันเงียบมานานมากแสงมืดตัวใหม่จบตัวเดียวไม่เอาเฮียเลย3,700คุ้มแล้ว เฮ้ย กูแสงมืดผ่าทีใจกูตกไปอยู่ตะตุ่ม เอามาเรื่อยๆเลยทีนี้ เฮ้ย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 โอ้โหกูเห็นผู้หญิงกูเห็นผู้หญิงกระโดดไอ้ยังไม่มีโทเทมไม่มีโทเทมกลายเป็นปูพ่อมึงโอ้ยกูเห็นผู้หญิงกระโดดเมื่อกี้กูดีใจแล้ว เอามาต่อเนื่องเลยมาต่อเนื่องเลยค้างไปแล้วค้างไปแล้วใคร อะเฮือทางลมออกรัวๆแต่แถมได้ตัวที่มีอยู่แล้วด้วยแวมโง่เฮ้ย ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้เพื่อน เพื่อน อย่าทำอย่างนี้โอ้โหหมดแล้วไอ้เหี้ยค้างด้วย ไม่ได้แล้วเพชรหมดแล้วอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้คุยกันก่อนนะเราเหลือแสงมืด3ใบตีมูลค่าเนี่ยประมาณ 3,000 คัมภีร์ตำนานเนี่ยประมาณ 1,500 คัมภีร์รวมธาตุเนี่ยผมตีเลยนะ 2,000 มูลค่าของในตอนนี้คือเยอะมากแต่ผมว่ามันจะไปไวมากถ้าแสงมืดไม่ผ่าให้กูลุ้นเลยขอผ่าแสงมืดให้กูลุ้นสักอันได้ไหมเนี่ยเอาหัวโล้นเป็นประกันเลยเนี่ยไป พ่อมึงตายแล้วพ่อมึงตายทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเหมือนจะอารมณ์ดีดีก็เหี้ยแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก มันเร็วจริงๆขอตัวใหม่ธาตุไฟธาตุไฟธาตุไฟย้ำว่าธาตุไฟกูเขี่ยคาวเกิลทิ้งทันทีธาตุไฟนะ4,000คุณผู้ชม 4,000 พระเจ้าขอร้อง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 ไป ไม่ดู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 ไม่เห็นไม่ดูไม่เห็นไม่รู้เป็นอะไรแต่รู้ว่าดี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 ฟุ๊บ ปิดดีกว่าปิดดีกว่าปิดดีกว่าพ่อมึงตายพ่อมึงตายพ่อมึงตาย เพื่อนใจดีเพื่อนใจดีของเราให้เราเธอจะ10คลิปแล้วเละทุกคลิปเลยลองกดด้านซ้ายดูไหม เนี่ยผมยังไม่ลืมตาผมยังไม่ลืมตาเห็นหูมันกระดิกอยู่นิดๆกระดิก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 เห็นก้อนหินอยู่บนตูดเห็นนมใหญ่ๆน้องขี้เล่นแล้วก็ลืมตา พ้ามึงอะ อันไหนเหรอกูพยายามแล้วเว้ยกูเป็นคนไม่มีดวงจริงเหรอวะหรือว่ารอบหน้ากูต้องให้เมียกูมาเปิดแบบเปิดทั้งหมดเลยอ่ะมันไม่ได้อ่ะทำไมดวงผมมันไม่มีขนาดนี้วะผมแม่งท้อว่ะมึงเหลือหินมโนกูเห็นเยอะมาก5 ดาวให้กูแบบดีใจจะซ้ำจะเฮี้ยจะหาอะไรก็ได้ให้กู มันมีประมาณ20 อัน20ใบ อ่ะ5 ดาวให้กูยิ้มยิ้มตอนท้ายหน่อยซ้ำก็ได้อ่ะ5 ดาว5 ดาว ไม่เป็นไร นายเราเชื่อว่าตอนนี้นายค้างนายต้องให้เรา5ดาวต้องมาแล้วไหม5ดาวการเชื่อมต่อล่าช้าโอ้เน็ตกากไอ้ผักเอ้ยผมหลุดเน็ตกาก iPad แม่งเด้งหลุดจอคุณผู้ชมคิดดูดิ4ดาวมาแต่ไม่ใช่5ดาว โอ้ยผ่านรัวๆ5ดาวให้กูดีใจ5ดาวให้กูดีใจ โอ้ตัวซ้ำพ่อมึงไอ้เอ้ย เฮ้ยเวอร์เฮ้ย เฮ้ยกูเติม กูเติมไปตั้ง 1,600 ให้มันคูณ2โอ้โห ไอ้กุ้ยหน้าหมี เพื่อน10ใบสุดท้ายแล้วเพื่อน5ดาว5ดาวให้ชื้น ชื่นไอ้ธาตุน้ำมาเลย โอ้ โอ้5 4 3 2 1 EP หน้าผมสัญญาผมเอาเมียผมมากดเลย EP หน้าผมให้แฟนผมกดทุกแพ็คที่ผมมีเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับใครสนใจอยากมาหัวร้อนเหมือนผมใต้คลิปนี้มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดเจอกันได้ในเกมครับ Summoners War เจอทักกันด้วยวันนี้ไปละบ๊ายบาย